สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนออนไลน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องรูปเรขาคณิตและรูปทรงเรขาคณิตกับคุณครูเฉลิมศรีเจริญศิริกันค่ะ รูปเรขาคณิตที่คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
รูปเรขาคณิตชนิดใด เส้นสีแดงที่หมอนเป็นรูปสี่เหลี่ยม เส้นสีแดงที่หมอนเป็นรูปสามเหลี่ยม เส้นสีแดงที่กล่องนมเป็นรูปสี่เหลี่ยม เส้นสีแดงที่ลูกแก้วเป็นวงกลม เส้นสีแดงที่เหรียญทองเป็นวงกลม เส้นสีแดงที่กระจกเป็นวงรี
ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ รูปเรขาคณิตที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ มีรูปอะไรบ้าง รูปสี่เหลี่ยม ถ้านักเรียนสังเกตที่เส้นขอบจะมีสี่ด้านและสี่มุมนั่นเองค่ะ รูปสามเหลี่ยม สังเกตที่เส้นขอบนะคะ จะมีสามด้านสามมุม วงกลม มีเส้นขอบที่เป็นเส้นโค้งและมีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน วงรีมีเส้นขอบที่เป็นเส้นโค้ง แต่มีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากัน สำหรับงานของวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดบันทึกความรู้เรื่องรูปเรขาคณิต และรูปทรงเรขาคณิต รูปเรขาคณิตหมายถึงรูปต่างๆทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิตสองมิติแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ตามลักษณะของขอบหรือด้านของรูป ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มที่มีขอบหรือด้านของรูปเป็นส่วนของเส้นตรง กลุ่มนี้คือ รูปหลายเหลี่ยม อย่างเช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม ในตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ และ สอง กลุ่มที่มีขอบหรือด้านเป็นเส้นโค้งงอ เช่น รูปวงกลมและรูปวงรีเป็นต้น ในกลุ่มนี้จะไม่มีชื่อเรียกโดยเฉพาะ รูปทรงเรขาคณิต หมายถึง รูปที่มีส่วนที่เป็นพื้นผิว ส่วนสูง และส่วนลึกหรือหนานั่นเองค่ะ รูปเรขาคณิตกับรูปทรงเรขาคณิตจะมีจุดที่ต่างกันอยู่นะคะ เมื่อจดบันทึกเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งคุณครูที่ไลน์ส่วนตัว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ